คนยิงกันเนี่ยอะไรเดี๋ยวเราคนไทย
เออ คนจีนแก่
นั่นมาเรือนมา
ไปได้เลยนะวันนั้นเป็น
เรือมาเรือ
เรือ
ไอ้เรื่องไหนพวก
มันมีอะไรเดือดกันเนี่ยเรือ
มันจอดอะไรเด้อ นุกอย่างก็บ่ได้ไปเรือ
มันจอดไอ้ลงเล่นน้ำ
เออไว้มันมีอะไรเดือดเนาะมันทำไม
มาตอนยาวกันนั่งแค่นี้
อ่ะ ไปดูจองไปแล้ว
ทางจ้างก็ลืม
ไม่มันมีเรือไอ้
เราไม่ได้นำซาปกติเขาพอดีไอ้นี่ดูเดือดว่า
ดูซ่ากับมันไก่น้อยเหมือนกันดูซ่า
ไม่คงไม่หนาวนะฮะมีแล้วแต่ว่าไม่ไปไงให้ยิ้มเมาละหนอสามคนเจ็ด
โอ้มันต้องมาลุยลุย
ใช่แบบเป็นทิพย์
ต้องเล่นตาเลือดตาเลยตาเลย
นั่นแหละเป็นทิพย์เยอะนั่นแหละ
มากับเด็กก็ไปการมันนั่น
นู้มึงแหละตั้งแต่เรามาแหละนู้เสื่อมตาลมั้ง
ไป
เสื่อมตาลคือตั้งแต่เรามาดิเรารับมาเมื่อกับวิ่งแล้วไปตั้งเดิมตั้งเก่า
มันขับมันออกเข้านี่มันไม่ให้ขึ้นบนมันขึ้นบนก็มันไม่อันเลยมันขึ้นไม่รอดแล้วมันสูง มันในเวียดอยู่ขอบข้าง มันทำคุณรู้อย่าแต่แรกมันจะยั่งเลยเนาะ มันทำคุณเลย มันไม่ให้หูเลยปกติพ่อหวานคนตกคนนี้หูเลย นี่กลางๆนี่มันมีอันเลย กลางกวาง เขาบอกปลาแต่นักว่านี่แต่เล็กเราก็ตั้งหมายนี่
ไปนั่งหัวเลยก็มา
นี่จะไปทำที่นี่ได้ดีนะ
อ้าว อ๋อในปุโยะอะไรมาวะ
รถต้องดีจริงๆนะมาเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่มันโหด
ดีเดียวว่า ดีนะเดี๋ยวว่าอุดลู่ถอได้
ดูต่อเลย
แต่ว่าตก
ดูบ้าดูรถฟอร์จูเนอร์
เออใช่ใช่
บนแล้วอาจารย์
เออคนละคันกันใช่ไหม มึนเลย
ตัวโกงนี่อาจารย์มึนแล้ว
รถเกือบครับโอ้ยถูกมันนี่
สัตว์บักเดียว
เดียว
อาจารย์เด็กอยู่บ้านไหมวะ
อาจารย์เด็กอยู่ในลี่
เด็กเลย
ตามรับมึงเลยป่ะ
ตาม
คนมาได้โอ้คนมา แต่ว่าไปตรงได้เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาเดินก็มาเชียงใหม่ ตรงนู้นมา ได้เรียนเขาเราเยอะ
เรียนปลูกฝัง
ได้ตอนเรียน
มันไม่ใช่ไปดูเลย
จริงจริงอันนั้นแบบอันที่มึงนั่งมันนานใส่ติดตังเคสนะแล้ว
เนี่ย
เออ
อันนี้เป็นตึกตังเคส
มาเด็ดตังเคสรู้ว่าเด็ดตังเคสดูว่าที่โบกัน
อ๋อ
มันขับรถอะไรเนี่ยตังเคสนะ
รับสนาม
ขับรถ
นู่นกว่าอยู่บนนู่นนะ
โอ้ย
มันก็เป็นเมืองนึงแบบเหมือนกับจังหวัดนึงเหมือนกัน
เนี่ยนะ
แต่จังหวัดอะไรที่นี่ก็
ใช่
ก็มีศาลมีคนส่งมีบล็อกเน็ต
ไม่ก็มีคนครอบเม็ดเพราะว่าโรงพยาบาลไหนก็มีในตัว
แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งเป็นจังหวัด
เขาเรียกว่าเป็นจังหวัดแค่นั้นเอง
แต่ว่าเขา
นู่นเลยอยู่เขา
มันอยู่ไกลว่าดีเลยลำบาก
เข้าใจเจ้าจะบอกมึง
แต่เดี๋ยว พ่อว่าถึงโรงเรียนปุโยนะไอ้จุโปอัน เล่ขึ้นไปประมาณสัก13 นาฬิกาเชียงมาเนี่ยแต่เดี๋ยวจะเห็นไอ้อัน
เป็นสกายวอล์
เห็นสกายวอล์ก
อ๋ออยู่ที่นี่
เออมันจะเห็นบ้านรอมาที่พอเราก้าวโค้งที่เราออกมาที่นะ เห็นมาจากบนนุ้นนี่นะ
เอาสกายวอล์กไอ้เยวี่
เออสกายวอล์กไอ้วิ่งอะไรเล่ไปตั้งขวาตั้งขวา ขวาเชียงเชียง
พี่นี่นะ
ไอ้นี่แม่น้ำปัตตานีแล้วอะ มันแม่น้ำปัตตานี
บ้านนี้ที่ลูกกระจกไปเนี่ย
ที่เอ็นที
เป็นฟังกันเดียวกัน
เออเห็นบางกันจบมันเลย
เก่งขึ้นมาทำคน มาเที่ยวได้
ก็ย้ายคนไปทั่วประเทศอะว่าทางเหนือทางภาคอีสานภาคใต้สุดนี่ก็น่าสุดประเทศเลยไอ้ตรงอ่ะ
สุดประเทศเลยว่าเราไปเชียงราย
เราไปเชียงรายเลยนี่เรามา เราไปเนื้อสุดเลยนี่เรามาตายสุดเลย
เราไปครอบครัวประเทศเนี่ยยังไม่นับจังหวัดมันก็แถวประเทศ
เราไปเนื้อสุดตายสุดมาเลยอะ
บ้านนา
โน่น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 
อ๋อโน่นโน่นโน่น ดูอะไร
โน่นโน่นโน่น
ข้างบนข้างบน
อะไรสกายวอล์กกัน อะไร
ถึงเราขึ้นไปได้นะเจ้า
อะไรสกายวอล์ก ไอ้ รู้ เออจะเป็นโอ้โคยไป
นี่แหละปกติ
อะไรสกายวอล์ก เล่ตั้งหน้าต่างกันเล่ตั้งหน้าต่างกัน
เดี๋ยวมันจะได้
อันนี้มันไม่เห็นเลย
แม่น้ำนี่ผม
นี่มันยัง
ยาวนั่นเลยเราไปน้ำนี่
ก็มาแต่มาเล่หนูเลยน้ำนี่
เพราะมันเริ่มที่น้ำท่วมทีนี้
นู่นถูกตะกายวอกัน นั่น
เก๋ๆเลยเก๋ๆเลย
เห็นไหม
อันเลยอันเลยกันถึงต้องไปอันเลย
อะไรตะกายวอกัน
อันเลย
เขาเห็นก่อนชู้ล่ะหัวเราเสาไฟ
เราไปตั้ง
เออมาอยู่เลยขึ้นมา
ว่าลงไฟอยู่
40 กิโลนะครับถึงเบตง เรายินดีต้อนรับ
40 กิโลกับ2 ชั่วโมงนะพี่น้อง
ว่ามันเดี๋ยวคนไม่นะคนหลับไม่ทัน
ไม่ได้ สบายวอ ไปยังฮัก
ผมก็กินไว้ด้วยไอ้ที่มันสกายวอล์กก็มาเล่นแต่สกายวอล์ก เออเรียนสกายวอล์ก
เฮ้ยจับเค้ก
มือเหนียวหมดแล้ว
หน้ามามือเย็นไว้เลยนะ
แม่น้ำที่ยาวนะ
แม่น้ำปัตตานี
พี่นี่มันเข้าได้
ไม่ทุกคนดีๆก็จะเล่นคำเนียงมันคนอีสานอะปะ
แบบคนจีนเพจนะคนจีนอ๋อคนจีนห่ออะไรไม่รู้เลยอยู่
โอ้ยนัวไปดู
นวัดสมัยนู้น โบกเรียนก็ไม่เอาเลยโบกยาง
น้ำตก
ละออง
ละอองลุง
เนี่ยข้ามเบตงเลยอ่ะข้ามนี่ก็คือเป็นอำเภอเบตงเลยอ่ะ เนี่ยเขตสอบสวนอำเภอเบตง
แต่เด็กว่ามันเป็นพันอยู่เนี่ย
เนี่ยนี่สพยายอายาเวงยินดีต้อนรับสู่เบตง
แล้วนี่เราไปทางนู้นเลย
ไอ้มันไม่จ่าย ขึ้นมือ
ขึ้นจาก
เอาแล้วแกลืมแล้วแกลืมแล้ว
ว่าทางนู้นนะ เลี้ยวขวา
นั่นก็เป็นบาน
เอาใกล้แล้ว
แล้วมันเราหรือเชื่อเว้ย
มามันรับเลยที่โกงพี่อ้วก
นี่กู
ไอ้ดินมันรู้
เกี้ยยับเมื่อกี้ไปยับเลย นี่กูฟังกูเลยกูเวียงบอกเดียวเลย
มันเตินหน่วยพออะไรไป
บานไม่ได้มันทำเลยว่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้มันเพิ่งทำนี่
ทำเพจ
นี่ปูนเนี่ย
ทำมาหนักเลย
ก็เดียวไม่ปั๊บพอเวลา
ดินสไลด์ดินสไลด์
สุดลงมาดู
<laughs>
เนี่ยพี่คิดแล่ตาถ้าว่าเราแม่ถ้าว่า
รถพุ่มพวงยังพุ่มพวงพุ่มพวง
แล่ไม่ได้เลยผมมันไม่มีโรง
เลย
สะพานนี้
เอออะไร
ไปเล่นนะที่อยู่
ตอนนี้ถึงโรงแรม
เซเว่น
เนี่ยตั้งไปโรงแรมเราคือตั้งเนี่ยนี่แต่เดี๋ยวนี้ตั้งปั้นเนี่ย เดี๋ยวเราบอกว่ามันต้องกามปั้นไปอยู่ฝั่งโน้น
3เซเว่นได้
ตอนนี้เราไปไหนนี่ไปกินข้าว
นี่เราไปกินข้าวก่อน
อ๋อนี่ที่
เนี่ยนี่เรากามปั้นโรงแรมเนี่ยนี่ กามปั้นเนี่ย เนี่ยนี่ ภูแคมปิ้งอันนั้นภูแคมปิ้ง7 กิโลอ่ะ ทางข่าวของเรา
เห็นเอียดเลยล่ะ
มีฐานอยู่ไหมจะว่าเขาบอกเราไอ้ว่าสูงฐาน
อะไรนะ
ฐานก็มีไอ้อะ ฐานไฟอะ
แต่ว่าแต่เดี๋ยวถ้าว่าไม่ชั่วก็สื่อไปแต่ตรงนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวตาเตือนเก่ง
เออ
กลางกายยังแต่ตรงกลางนานเลย
น้ำแกงไหม
ไม่รู้ยังไม่
ไอ้นู้ก็ไปก็นะแต่เดี๋ยวว่าถ้าว่าไปถึงมันขำนะวะ
มาไม่ต้องเลยทาง